ยามเมาร่ายกวี เมื่อสางดีค่อยขัดเกลา เอาขยับกันเข้ามา ตีวงกันเข้ามา ได้เวลาสุมหัว เอาเปิดเหล้า
หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต
คนทั่วไปจะเล่า คนที่ดีจะอธิบาย คนที่เหนือกว่าจะสาธิต และคนที่ยอดเยี่ยมจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นเห็นด้วยตัวเอง ฮาวี่ มัคไค
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน พระครูวินัยธรมั่นภูริทัตโต หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้นำกองทัพธรรม พระอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐาน ที่องค์การยูเนสโก ประกาศยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ชาติกำเนิด
หลวงปู่มั่นท่านเกิดเดือนยี่ปีมะแม ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2413 ณ บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี บิดาชื่อนายคำด้วงแก่นแก้ว มารดาชื่อนางจันแก่นแก้ว เป็นหลานปู่ของเพียแก่นเท้า มีพี่น้องร่วมท้องมารดาเดียวกัน7ท่าน ท่านเป็นบุตรคนโต เป็นพี่ชายคนโตที่ร่างเล็ก หลวงปู่มั่นท่านเป็นคนร่างเล็ก ผิวขาวแดง แข็งแรง ว่องไว ฉลาด สติปัญญาดีมาตั้งแต่กำเนิด ท่านได้เรียนอักขระต่างๆในสำนักของผู้เป็นอา ทั้งอักษรไทย อักษรไทยน้อย อักษรธรรม และอักษรขอมจนอ่านออกเขียนได้ ท่านเรียนได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีความจำดี และมีความขยันหมั่นเพียร ชอบการเล่าเรียนศึกษา
ปฏิปทาและการแสวงหาธรรมในสมณเพศ
เมื่ออายุได้15 ปี หลวงปู่มั่นท่านได้บรรพชาเป็นสามเณรในสำนักวัดบ้านคำบง ได้ศึกษาหาความรู้ทางพระศาสนา ในสำนักบรรพชาจารย์ อาจารย์ให้ความเมตตาปราณีมาก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์หรือสูตรต่างๆ ท่านก็จดจำได้รวดเร็วแม่นยำ เพราะเอาใจใส่ในการเล่าเรียนดี อีกทั้งยังประพฤติปฏิบัติตัวได้เรียบร้อยดี เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้ พอท่านอายุได้17 ปี บิดาได้มาขอร้องให้ลาสิกขาเพื่อไปช่วยการงานที่บ้าน ท่านก็ลาสิกขาออกไปช่วยครอบครัว ช่วยงานบิดามารดาจนสุดกำลังความสามารถ แต่อาจจะเป็นเพราะมีอุปนิสัยในทางบวชมาก่อนอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งเพราะคำสั่งของยายที่ว่า เจ้าต้องบวชให้ยาย เพราะยายก็ได้เลี้ยงเจ้ายาก คอยสะกิดใจอยู่เสมอ เมื่อลาสิกขาไปแล้วจึงยังคงเฝ้าคิดที่จะบวชอีกอยู่เสมอไม่เคยเสื่อมคลาย จนกระทั่งท่านอายุได้22 ปี ท่านเล่าว่าท่านมีความอยากบวชเหลือกำลังแล้ว จึงได้ขออนุญาตอำลาบิดามารดากลับเข้ามาบวช ซึ่งท่านทั้งสองก็ได้อนุญาตให้ตามประสงค์ หลวงปู่มั่นได้รับการอุปสมบทเป็นภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ณ พระอุโบสถวัดศรีทอง ปัจจุบันคือวัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2436 โดยมีพระอริยกวี อ่อน ธรรมรขิโต เป็นพระอุปัชฌายะ พระครูศรีธาชยเสโน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณ สุย ยานาสโย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พระอุปัชฌายะขนานนามคตให้ว่าภูริทัตโต หลังเสร็จพิธีอุปสมบทแล้ว หลวงปู่มั่นท่านได้มาศึกษาที่สำนักศึกษาวิปัสสนาธุระ อยู่กับพระอาจารย์เสากันตสีโล ณ วัดเลียบ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โดยปกติท่านก็พำนักอยู่ที่วัดเลียบ ออกไปอาศัยอยู่วัดบุรพารามบ้างเป็นครั้งคราว ในระหว่างนั้นท่านได้ศึกษาข้อปฏิบัติเบื้องต้นอันเป็นส่วนแห่งพระวินัย คือพระอาจาระความประพฤติมารยาท อาจาริยวัตรและอุปัชฌายวัตร ปฏิบัติได้เรียบร้อยดี จนเป็นที่ไว้วางใจของพระอุปัชฌาจารย์ และได้ศึกษาข้อปฏิบัติอบรมจิตใจ คือเดินจงกรมนั่งสมาธิกับสมาทานธุดงควัตรต่างๆ ในเวลาต่อมาหลวงปู่มั่นท่านได้แสวงหาวิเวกบำเพ็ญสมณธรรมในที่ต่างๆตามราวป่า ป่าช้า ป่าชัด ซอกห้วยลำธารหุบเขา เงื้อมเขาท้องถ้ำ ทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงบ้างทางฝั่งขวาแม่น้ำโขงบ้างแล้วลงไปศึกษากับนักปราชญ์ทางกรุงเทพมหานคร หลวงปู่มั่นท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดสะปทุม ปัจจุบันคือวัดปทุมวนาราม มันไปสดับธรรมเทศนากับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันสิริจันโทอยู่3 พรรษา แล้วออกแสวงหาวิเวกในถิ่นภาคกลางคือถ้ำสาริกาเขาใหญ่นครนายก ถ้ำไผ่ขวางเขาพระงามและถ้ำสิงโตลพบุรี จนได้รับรู้รับความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยสิ้นความสงสัยในสัตถุศาสนา จึงกลับมาภาคอีสานทำการอบรมสั่งสอนสมถวิปัสสนาแก่สหธรรมิกและอุบาสกอุบาสิกาผู้สนใจใฝ่ศึกษา มีผู้เลื่อมใสศรัทธาปฏิบัติตามมากขึ้นโดยลำดับ มีศิษยานุศิษย์แพร่หลายกระจายไปทั่วทั้งภาคอีสาน ต่อมาหลวงปู่มั่นท่านได้ลงไปพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดสัปปทุมหรือวัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครอีก1 พรรษา ก่อนจะไปเชียงใหม่กับท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันสิริจันโท จำพรรษาที่วัดเจดีย์หลวง1 พรรษา แล้วออกไปพักตามที่วิเวกต่างๆอีกหลายแห่งเพื่อสงเคราะห์สาธุชนในแถบถิ่นละแวกที่นั้นๆหลวงปู่มั่นท่านได้เมตตาอนุเคราะห์สาธุชนในเขตภาคเหนืออยู่นานถึง11 ปีจึงได้กลับมายังจังหวัดอุบลราชธานี มาพักจำพรรษาอยู่ที่วัดโนนนิเวศเพื่ออนุเคราะห์สาธุชนในที่นั้น2 พรรษาแล้วมาอยู่ในเขตจังหวัดสกลนคร จำพรรษาที่วัดป่าบ้านนามนตำบลตองโขบอำเภอเมืองปัจจุบันคืออำเภอโคกศรีสุพรรณอยู่3 พรรษา จำพรรษาที่วัดป่าหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคม5 พรรษา มีผู้คนมากมายสนใจธรรมปฏิบัติได้พากันติดตาม ศึกษาอบรมจิตใจตามแนวทางที่หลวงปู่มั่นท่านวางไว้ให้ ศิษยานุศิษย์ของท่านได้แพร่กระจายไปทั่วทุกภาคของประเทศไทย ยังเกียรติคุณของท่านให้ขจรกระจายเลื่องลือไปจนทั่วทุกถิ่นที่
ธุดงควัตร4ประการที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านถือปฏิบัติเป็นอาจิน
1. ปังสุกุลิกังคธุดงค์ถือนุ่งห่มผ้าบางสุกุลนับตั้งแต่วันอุปสมบทมาตราบจนกระทั่งถึงวัยชราจึงได้ผ่อนให้คหบดีจีวรบ้าง เพื่ออนุเคราะห์แก่ผู้ศรัทธานำมาถวาย 2. บิณฑบาติกังคธุดงค์ ถือภิกขาจารวัตรเที่ยวบิณฑบาตมาฉันเป็นนิจ แม้อาพาธไปในละแวกบ้านไม่ได้ ก็บิณฑบาตในเขตวัดบนโรงฉัน จนกระทั่งอาพาธลุกไม่ได้ในปัจฉิมสมัยจึงงดบิณฑบาต 3. เอกปฏิกังคธุดงค์ ถือฉันในบาตรใช้ภาชนะใบเดียวเป็นนิจ จนกระทั่งถึงสมัยอาพาธหนักในปัจฉิมสมัยจึงงด 4. เอกาสนิกังคธุดงค์ ถือฉันหนเดียวเป็นนิจตลอดมา แม้ถึงอาพาธหนักในปัจฉิมสมัยก็ไม่ได้เลิกละ ส่วนธุดงควัตรที่นอกเหนือจากนี้ได้ถือปฏิบัติเป็นครั้งคราว ที่นับว่าปฏิบัติได้มากก็คือ อรัญญิกังคธุดงค์ ถืออยู่เสนาสนะป่า ห่างบ้านประมาณ 25 เส้น หลีกเร้นอยู่ในที่สงัดตามสมณวิสัย เมื่อถึงวัยชราจึงอยู่ในเสนาสนะป่าห่างจากบ้านพอสมควร ซึ่งพอเหมาะกับกำลังที่จะภิกขาจารบิณฑบาตเป็นที่ที่ปราศจากเสียงอื้ออึง ประชาชนเคารพยำเกรงไม่รบกวน อย่างที่ได้ทราบมาว่าในสมัยที่ท่านยังแข็งแรง หลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านได้เคยออกจาริกโดดเดี่ยว แสวงวิเวกไปในป่าดงพงลึกจนสุดวิสัยที่ศิษยานุศิษย์จะติดตามไปถึงได้ก็มี อย่างในคราวที่ไปอยู่ทางภาคเหนือ ท่านไปวิเวกบนภูเขาสูง ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกมูเซอร์ ยังผลให้ชาวมูเซอร์ ซึ่งพูดกันไม่รู้เรื่องนั้น บังเกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้
ธรรมโอวาทหลวงปู่มั่น
หลวงปู่มักกล่าวคำที่เป็นคติกับศิษยานุศิษย์อยู่บ่อยๆ เช่นว่า ดีใดไม่มีโทษ ดีนั้นชื่อว่าดีเลิศ ได้สมบัติทั้งปวงไม่ประเสริฐเท่าได้ตน เพราะตัวตนเป็นที่เกิดแห่งสมบัติทั้งปวง เป็นต้น เมื่อท่านอธิบายตจปัญจกกรรมฐานจบลง มักจะกล่าวเตือนเป็นคำกลอนขึ้นว่า แก้ให้ตกเน้อ แก้บ่ตกข้าพกเจ้าไว้ แก้บ่ได้แขวนข้อตองแตง แก้บ่พ้นข้าก้นยังยาย ข้ายังยายเวียนตายเวียนเกิด เวียนเอากำเนิดในภพทั้งสาม ภพทั้งสามเป็นเฮือนเจ้าอยู่ และครั้งหนึ่งเมื่อคราวที่ท่านเทศนาสั่งสอนพระภิกษุผู้เป็นสานุศิษย์ถือลัทธิฉันเจ ให้เข้าใจทางถูกและละเลิกลัทธินั้น ครั้นเทศนาจบลงแล้ว ท่านได้กล่าวถ้อยคำเป็นคติขึ้นว่า เหลือแต่เว้าบ่เห็นบอนเบานัก เดินบ่ไปตามทางสิถูกดงเสือห้าย หลวงปู่มั่นได้ให้โอวาทอันลึกล้ำที่สำคัญแก่เหล่านักปฏิบัติว่า การบำเพ็ญสมาธิเอาแต่เพียงเป็นบาทของวิปัสสนา คือการพิจารณาก็พอแล้ว ส่วนการจะอยู่ในวิหารธรรมนั้นก็ให้กำหนดรู้ ถ้าใครกลัวตายเพราะเด็ดเดี่ยวทางความเพียร ผู้นั้นจะกลับมาตายอีกหลายภพหลายชาติไม่อาจนับได้ ส่วนผู้ใดไม่กลัวตาย ผู้นั้นจะตัดภพชาติให้น้อยลง ถึงกับไม่มีภพชาติเหลืออยู่ และผู้นั้นแลจะเป็นผู้ไม่กลับหลังมาหาบทุกข์อีก และสำหรับสาธุชนผู้ศรัทธาทั่วไป ท่านได้ให้โอวาทสำคัญว่า การไม่ทำบาปทั้งปวงหนึ่ง การยังกุศลคือความฉลาดให้ถึงพร้อมหนึ่ง การชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่ง นี้แลคือคำสอนทั้งหลายของพระพุทธเจ้า การไม่ทำบาป ถ้าทางกายไม่ทำ แต่ทางวาจาก็ทำอยู่ ถ้าทางวาจาไม่ทำ แต่ทางใจก็ทำ สั่งสมบาปตลอดวันจนถึงเวลาหลับ พอตื่นจากหลับก็เริ่มสั่งสมบาปต่อไป จนถึงขณะหลับอีก เป็นทำนองนี้ โดยไม่ได้สนใจว่าตัวทำบาปหรือสั่งสมบาปเลย แม้กระนั้นยังหวังใจอยู่ว่า ตนมีศีลธรรม และคอยแต่เอาความบริสุทธิ์จากความมีศีลธรรมที่ยังเหลืออยู่แต่ชื่อเท่านั้น ฉะนั้นจึงไม่เจอความบริสุทธิ์ กลับเจอแต่ความเศร้าหมอง ความวุ่นวายภายในใจตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะตนแสวงหาสิ่งนั้น ก็ต้องเจอสิ่งนั้น ถ้าไม่เจอสิ่งนั้นจะให้เจออะไรเล่า เพราะเป็นของที่มีอยู่ในโลกสมมุติอย่างสมบูรณ์
ปัจฉิมบท
นับตั้งแต่พ.ศ. 2484 เป็นต้นมา หลวงปู่มั่นในวัยชรา ท่านได้มาอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ท่านได้เปลี่ยนอิริยาบถไปตามสถานที่วิเวกวิหาร เสนาสนะหลายที่หลายแห่ง จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2487 ท่านจึงได้ย้ายไปอยู่เสนาสนะป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร จวบจนถึงปีสุดท้ายในชีวิตของท่าน แม้จะเข้าสู่วัยชรา แต่ท่านยังคงเมตตาอนุเคราะห์สาธุชนไม่ว่างเว้น ท่านได้เอาธุระอบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์ทางสมถวิปัสสนาเป็นอันมาก อีกทั้งยังได้มีการเทศนาอบรมจิตใจศิษยานุศิษย์อยู่เป็นประจำแทบทุกวัน ศิษย์ผู้ใกล้ชิดได้บันทึกธรรมเทศนาของท่านไว้ และได้รวบรวมเพื่อทำการจัดพิมพ์ขึ้นเผยแพร่ภายใต้ชื่อว่ามุตโตไทย ครั้นล่วงมาถึงปีพุทธศักราช 2492 หลวงปู่มั่นอายุย่างเข้า 80 ปี ท่านเริ่มอาพาธ มีอาการเป็นไข้ ศิษย์ผู้อยู่ใกล้ชิดก็ได้เป็นธุระรักษาพยาบาลไปตามกำลังความสามารถ อาการอาพาธก็สงบไป แต่แล้วก็กำเริบขึ้นอีก พอรักษาพยาบาลอาการก็สงบ สงบไปบ้างกำเริบขึ้นบ้าง เป็นครั้งเป็นคราว เป็นเช่นนี้วนเวียนเรื่อยมา จนจวนจะออกพรรษา อาการก็กำเริบมากขึ้น ข่าวหลวงปู่อาพาธกระจายไปอย่างรวดเร็ว พอออกพรรษาศิษยานุศิษย์ผู้อยู่แดนไกลต่างก็ทยอยกันเข้ามาปรนนิบัติพยาบาล หลังจากเชิญหมอแผนปัจจุบันมาตรวจรักษาแล้ว จึงได้นิมนต์หลวงปู่มาพักที่เสนาสนะป่าบ้านผู้อำเภอพนานิคม เพื่อจะได้สะดวกแก่การรักษา สะดวกแก่ผู้รักษาและศิษยานุศิษย์ที่มาเยี่ยมพยาบาล อาการอาพาธมีแต่ทรงกับทรุด วันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 เหล่าคณะศิษย์ได้นำท่านมาพักที่วัดป่าสุทธาวาสใกล้กับเมืองสกลนคร โดยมีรถยนต์ของแขวงการทางเป็นพาหนะ มาถึงวัดป่าสุทธาวาสเวลาเที่ยงเศษ วันที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 เวลา 2:23 น.หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก็ได้ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการสงบ สิริอายุรวม 79 ปี 9 เดือน 21 วัน พรรษารวม 56 พรรษา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านได้เอาธุระศึกษาและปฏิบัติธรรมวินัยด้วยความอุตสาหะภาคเพียรไม่ทอดธุระในการบำเพ็ญสมณธรรม ท่านปฏิบัติธุดงควัตรเคร่งครัดถึง4ประการ คือ 1. ปังสุกุลิกังคธุดงค์ 2. บิณฑบาติกังคธุดงค์ 3. เอกปฏิกังคธุดงค์ 4. เอกาสนิกังคธุดงค์ อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนั้น ดำรงรักษาสมณกิจไว้มิให้เสื่อมสูญได้นำหมู่คณะฟื้นฟู ปฏิบัติธรรมวินัยได้ถูกต้องตามพระพุทธบัญญัติและพระพุทธโอวาท ท่านได้จาริกไปเพื่อแสวงวิเวกตามที่ต่างๆ ทั้งภาคกลางในบางส่วน ภาคเหนือเกือบทั่วทุกจังหวัด และแทบจะทั่วทุกจังหวัดของภาคอีสาน รวมไปถึงบางส่วนของต่างประเทศอีกด้วย การจาริกของท่านนั้นนอกจากจะเป็นไปเพื่อการแสวงหาวิเวกส่วนตัวแล้ว ท่านยังมุ่งไปเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้คนที่อาศัยในละแวกแถบถิ่นของท้องที่นั้นด้วย สำหรับหน้าที่ในวงการคณะสงฆ์ หลวงปู่มั่นท่านได้รับพระกรุณาจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้า ในฐานะเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุติกาให้เป็นพระอุปัชฌายะในคณะธรรมยุติกาตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูวินัยธรฐานานุกรมของท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันสิริจันโทซึ่งท่านก็ได้ทำหน้าที่นั้นโดยเรียบร้อยตลอดเวลาที่ยังอยู่ที่เชียงใหม่ ครั้นเมื่อจากเชียงใหม่มาแล้วท่านก็งดหน้าที่นั้นโดยให้เหตุผลว่าแก่ชราแล้วขออยู่ตามสบายตามวัย ส่วนงานศาสนาในด้านวิปัสสนาธุระนั้นท่านได้ถือเอาเป็นธุระสำคัญมาโดยตลอด นับตั้งแต่พรรษาที่ 23 จนถึงพรรษาที่ 59 อันเป็นปีสุดท้ายในชีวิตของท่าน จึงนับได้ว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านเป็นพระเถระรูปหนึ่งที่มีเกียรติคุณเด่นที่สุดในด้านวิปัสสนาธุระมาตลอดและตลอดมาจวบจนถึงยุคปัจจุบัน เหล่าคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้พากันหลั่งไหลมาร่วมงานถวายเพลิงศพของท่านเป็นจำนวนมากมายมหาศาล จากนั้นได้ร่วมกันสร้างพระอุโบสถขึ้นณบริเวณที่ตั้งเมรุถวายเพลิงศพที่วัดป่าสุทธาวาสเพื่อเป็นอนุสรณ์ไว้ให้แก่อนุชนคนรุ่นหลัง ต่อมาได้มีการสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์ภายในวัดป่าสุทธาวาสนั้นเพื่อเก็บรักษาอัฐบริขารและอัฐิของท่านซึ่งได้กลายเป็นพระธาตุอย่างอัศจรรย์ ไว้ให้สาธุชนได้สักการะ และให้เป็นวัตถุพยาน ประกาศสัจจะแห่งคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่า ธรรมะนั้นอากาลิโก คือไม่จำกัดกาลไม่ว่ายุคใดสมัยใด ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบย่อมล่วงเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ โดยไม่จำกัดกาลเวลา